ก่อนที่จะตัดแว่นใช่ไหมคะก็ศึกษามานิดนึงว่าเขาบอกมันใช้ยากนะมันใช้ยากเราก็กังวลนิดนึงว่ามันยากจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไหนๆแล้วลองตัดแว่นดีๆสักอันใช้อะไรเงี้ยมันมันมันน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะแต่พอใช้จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากค่ะคือตอนนี้กลายเป็นคนติดแว่นคือขาดแว่นไม่ได้เลยคือ ธรรมดาขาดโทรศัพท์มือถือไม่ได้ใช่ไหมคะแต่ตอนนี้แว่นขาดไม่ได้ สวัสดีค่ะ ชื่อสุทธิรัตน์ วรรณวิมลสุขนะคะ ตอนนี้อายุ สี่สิบแปด ปีค่ะ ทำอาชีพธุรกิจส่วนตัวที่อยุธยานะคะ ขายเครื่องเขียน น่าจะสักช่วง ประมาณ สี่สิบ ต้นๆนะคะ ก็รู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมตาเรามองอะไรแล้วไม่ค่อยชัด ภาพมันเบลอ ระยะที่เรามองใกล้ๆเนี่ยคือเบลอมาก แต่ว่าระยะสายตายาวเรายังยังมองชัดเจนอยู่ ตอนนั้นก็ไปตามร้านแว่น ไปคลินิกใกล้ๆอะค่ะนะคะ แล้วก็ตัดแว่นสายตามาใช้ชั่วคราวค่ะแต่ทีนี้พอใช้ไปแล้วมันเริ่มมีมีความรู้สึกว่า มันปวดตา แล้วเราต้องเอาแว่นเนี่ยเอาเข้าเอาออกเอาเข้าออกตลอดเวลา มันรู้สึกมันรำคาญ แฟนแนะนำนะคะ เพราะว่าเพื่อนของแฟนแนะนำมาอีกทีนึง เขาตัดก่อน เขาชมก่อนนะคะว่าของเขาเออรู้สึกดีนะ แล้วก็พยายามบอกแล้วว่า เออลองไปไหมลองไปไหมแต่เราแบบไม่เชื่อ แล้วเราก็ไม่ค่อยมีเวลาจนทนไม่ไหว ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะไปไปก็ไป ประทับใจตั้งแต่ที่แรกที่เข้ามาคือว่าเออพนักงานบริการให้การต้อนรับอะไรเงี้ยดีแตกต่างกันเยอะมากเลยค่ะ เพราะว่าอันเก่าที่เราใช้เนี่ยเรารู้สึกเราอึดอัด ใช่ไหมคะ เพราะเราจะต้องถอดเข้าถอดออกสลับไปสลับมาพอพอได้ระยะหนึ่งปวดปวดลูกตาค่ะ ก็ต้องถอดออกถอดวางแล้วก็พักสายตา แต่อันเนี้ยเราสามารถที่จะใส่ได้ยาวๆ แล้วเรามองระยะใกล้ระยะไกลเนี่ย ชัดขึ้นค่ะ สะดวกขึ้นเข้ามานี่คือแบบว้าวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าจากที่เข้าไปก็อาจจะเป็นคลินิกที่แบบ เอ่อ เล็กๆ แล้วก็มีช่างสักหนึ่งหนึ่งท่านสองท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก่อนที่จะตัดแว่นใช่ไหมคะ ก็ศึกษามานิดนึงว่าเขาบอกมันใช้ยากนะ มันใช้ยาก เราก็กังวลนิดนึงว่ามันยากจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า ไหนๆแล้วลองตัดแว่นดีๆสักอันใช้อะไรเงี้ยมันมันมันน่าจะเกิดประโยชน์มากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่พอใช้จริงๆแล้วมันไม่ได้ยากค่ะ คือตอนนี้กลายเป็นคนติดแว่น คือขาดแว่นไม่ได้เลย คือ ธรรมดาขาดโทรศัพท์มือถือไม่ได้ใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้แว่นขาดไม่ได้